ครับเรียกว่าโคจรมาชกกันในไฟนี้ก็ถือว่าถูกคู่แล้วครับเพราะว่ารูปร่างช่วงชกนี่ตอนนี้ก็ต่างฝ่ายก็ต่างโตขึ้นมานะครับชกกันในเวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เลย แต่ว่าดูช่วงชกแล้วทางด้านของเก้ามงคลนะครับก็ดูว่าจะได้เปรียบร้อยกว่าเล็กน้อยนะครับในขณะที่ทางด้านของโล่เงินนั้นก็สภาพร่างกายนี่ชกอยู่ต่อเนื่องกว่าครับคู่นี้นี่ต้องเบียดสู้กันสนุกแน่ครับ
ก็ ล่าสุดโล่เงินนี่ก็ turn pro ชกมวยสากลอาชีพด้วยนะครับ นี่ครับสัดส่วนเปรียบเทียบชัดๆเลยนะครับ ตามกันต่อครับยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินนะครับทางด้านโล่เงินครับ ซ้ายนี่เกรงไว้แน่นเลยครับรอหาช่องมอหมอเม้งเหม็งเจาะเจาะแม่เจาะช่วงล่างนี่โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยครับ
เรียกว่าออกแม่นๆแล้วครับทางด้านของโล่เงินนี่แหละครับแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้เต็มเต็มแข้งเหมือนกันนะครับซ้ายก็โต้คืนทันควันเลยนะครับทางด้านของโล่เงินโอ้โหมาดูนะครับซ้ายกับขวาแล้วครับตอนนี้ชิงจังหวะออกกัน ดูว่าใครเดินนี่จะทำได้เปรียบได้ดีกว่าโอ้แต่ว่ามาโดนถีบลูกนี้นะครับเสียรูปเสียเหลี่ยมไปเหมือนกันครับ
อ้าวซ้ายโล่เงิน ลูกขวามาโอ้มวยนี่เปลี่ยนการมาแล้วนะครับเก้ามงคล แม่พอเปลี่ยนการมาแล้วตีหลังตีหน้านี่เตะได้ด้วยนะครับ โอ้แม่เนื้อตัวได้บึกทั้งคู่เลยอ่ะ
อ่ะตามกันต่อนะครับคู่เอกของทุกท่านค่ำคืนนี้ครับยกนี้ยกสี่ครับโล่เงินกับเก้ามงคลครับมายกที่ผ่านมานี่โดนหลายโดนหลายแข้งเหมือนกันนะครับเก้ามงคลพยายามจะเปิดเกมเอาละครับแทงเข่าได้สวยครับอาศัยความใหญ่เดินเดินแล้วทำได้ไหมวงในครับวงในดูครับใครทำได้ถ้าจังหวะมายังไม่ชัดเจนกรรมการกรรมการต้องแยกเลยครับ
เอาละครับเริ่มจะเบียดเดิน ปล้ำในได้บ้างแล้วนะครับทางด้านของเก้ามงคลแต่ว่าถ้าอยู่นอกนี่โอ้โหแข้งซ้ายแรงนะครับโล่เงินนี่หัวแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นแล้วก็มีหมัดสลับด้วยนะครับเอานะครับทีมงานนี่บอกให้เก้ามงคลนี่เดินเบียดเดินชนนะครับเร่งเกมแล้วนะครับอยู่ห่างไม่ได้ครับ
อ้าวต่อยกับมวยมาต้องเข้าใกล้แล้ว นะอยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือเก้ามงคลในในล็อกเด้งมาเด้งมาแต่ยังไม่ชัดเจนกรรมการแกะแยก
อ่ะมันใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการดึงทั้งคู่ครับมามาสู้กันกลางเวทีครับอ่ะโดนกระจับไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกันครับ วันนี้โอ้โหหนักแม่หนักทุกลูกจริงๆครับโล่เงินอ่ะต่อยมวยสากลอาชีพมาแล้วครับใช้หมัดอย่างเดียวอ่ะตีอ่ะพยายามจะหักหักหักไม่ลงครับตีได้ไหมครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาละครับเรียกว่าพยายามจะเบียดจะปล้ำในนะครับทางด้านของเก้ามงคลนี่นะครับหมัดโอ้โหเรียกว่าครบเครื่องนะครับวันนี้มานิ่งมาดีเหลือเกินนะครับทางด้านของโล่เงินนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายเอามาดูวงในเริ่มจะเด้งตีได้สวยๆนะครับเก้ามงคลเอาต้องพยายามเร่งให้เร็วกว่านี้ครับ
เอาต้องสวมวิญญาณความประกอบสิ่งสามเหลี่ยมแล้วขุนเข่านิวเคลียร์นะครับโรจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยขุนเข่าพลังม้าเอาสองสองสองข่าวเอาว่างั้นเถอะฝ่ายแดงนะครับรายนี้ก็คือนี่ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวนะครับโล่เงินน้ำเงินเก้ามงคล
วันนี้นี่ได้ได้รุกได้รับเลยนะครับมาชกจังหวะสองก็ทำได้ดีนะครับโล่เงินแต่เก้ามงคลนี่ไม่สนใจแล้วครับตอนนี้ดับเครื่องชนแล้วครับยืนคุยไม่ได้ครับยกสุดท้ายนะครับเก้ามงคลก็เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาเลยครับเพราะว่ามาโอ้โหวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าโล่เงินนี่มาทุกอย่างอ้าวมาไปโอ้ยแต่ว่ามาเก้ามงคลเมาครับต่างฝ่ายต่างโดนครับ โอ้โหตอนนี้โล่เงินนี่บวกเลยครับเอาละครับยังเหลือเวลาครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เอาละครับเรียกว่าแลกหมัดกันต่างฝ่ายต่างโดนนะครับโอ้แต่ว่าเก้ามงคลนี่ดูว่าจะโดนไปเต็มกว่าตอนนี้ไม่สนแล้วนะครับทั้งหมัดทั้งศอกเบียดเข้าใส่มาดูนะครับโอ้โหเอาละครับเรียกว่าโล่เงินเองนี่ก็มีหมัดมีศอกคอยบวกด้วยเหมือนกันตอนนี้ใครจะพลาดเท่านั้นแหละครับ
โอ้โห เสียวไส้มากต้องฟังเพลงของสุรพลเลยอ่ะเสียวไส้เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้อ้าวตั้งหลักโอ้โห สองแรงนะครับนี่ดูดิดูลีลาการชกของโล่เงินนะครับมีหมัดหน้าและหมัดกระแทกเนี่ยแรงด้วยนะครับ
ตั้งแต่ไปชกมวยสากลโอ้โหดูครับดูการออกหมัดของโล่เงินครับ ต่อยมวยสากลมาสองไฟต์นี่ได้อะไรเยอะเลยครับเราเห็นเลยนะครับว่าการออกหมัดของโล่เงินเนี่ยคมมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ
เอาละครับถือว่าเป็นงานหนักแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของเก้ามงคลโอ้โหพยายามจะเล่นจะสู้แล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์บนเวทีตอนนี้นี่สงครามนี่จะสงบแล้วนะครับ
คะแนนจากด้านล่างนะครับ ทั้งหมดสามมุม แล้วก็คงไม่พลาดว่างั้นเถอะนะ ก็แดงนะครับโล่เงิน หนุ่มบางกะดีหรือว่าดาบรันสารคามนะครับเป็นฝ่ายชนะเก้ามงคล เพชรยินดีอะคาเดมี่โอ้โหวันนี้สวมบทพระเอกล้วนๆเลยนะครับ โล่เงินวันนี้โอ้โหเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียว